สวัสดีนะครับ วันนี้นั้นก็เราพบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ ตุลาคมนะครับ ก็พระธรรมเราก็จะกลับมาในสองพงศาวดารนะครับ บทที่ สิบห้า กับบทที่ สิบหก นะครับ เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ ที่ชื่อว่าอาสาซึ่งเป็นกษัตริย์ ของยูดาห์ฝ่ายเหนือนะครับ ก็กษัตริย์องค์นี้ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งที่เด่น แล้วก็ทำสิ่งที่ดีโดยเฉพาะการ รื้อถอน ลบล้าง ลบล้างไอ้พวกรูปเคารพต่างๆ ที่พ่อและปู่ได้สร้างเอาไว้ และเขาเองยังมีมีโอกาสรื้อฟื้นพระศาสนาขึ้นด้วย ดังที่เราได้เรียนไปในบทที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา ในบทที่ สิบห้า สิบหก ก็บันทึกถึงเรื่องชีวิตของท่าน นะส่วนหนึ่ง ในสองพงศาวดารนี้ ผมตั้งหัวข้อว่าอาสาเริ่มต้นพึ่งพระเจ้า แต่จบชีวิตโดยพึ่งตนเอง นะครับทำไมเกิดอะไรขึ้น ให้เรามาดูด้วยกันนะครับ ผมให้ข้อคิด เพื่อสรุปออกมาให้เข้าใจง่ายๆ สามหัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งนั้นก็คือ นะครับ พระวจนะของพระเจ้า มาถึงกษัตริย์อาสาอยู่ในข้อที่สองถึงข้อที่เจ็ด นะครับ ในพระวจนะของพระเจ้านั้น ผู้เผยพระวจนะนั้นนะได้ บอกแล้วว่าขอจงฟัง ถ้าเราสังเกตดูนะครับหมายถึงให้ตั้งใจ เนี่ยที่ดีแล้ว ผู้เผย ที่พระเจ้าได้ทรงใช้ปากของเขาพูด ซึ่งมีทั้งหมด สามเรื่องด้วยกัน ซึ่งเป็นคำสัญญา ผมใช้คำว่าเป็นคำตรัสที่เป็นคำสัญญาแก่อาสา กอไก่ถ้าท่านทั้งหลายอยู่กับพระยาเวห์พระองค์จะสถิตอยู่กับท่าน ถ้าเราเอง อยู่นะกับพระเจ้าติดอยู่กับพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะสถิตอยู่กับพวกเรา ขอไข่ถ้าท่านทั้งหลายแสวงหาพระยาเวห์ท่านจะพบพระองค์ นะอันนั้นเป็น สิ่งที่นะประการที่สองนะหมายถึงคนยูดาห์ทั้งหมด นะโดยเฉพาะกษัตริย์ นะ ขอไข่ถ้าท่านทั้งหลายทอดทิ้งพระยาเวห์พระองค์จะทรงทอดทิ้งท่าน อันนั้นเป็นคำใช้คล้ายกับเป็นพระสัญญาแต่เป็นพระสัญญาที่มีเงื่อนไขถ้าเราทำพระเจ้าจะทำสิ่งนี้ถ้าเรา ไม่ทำพระเจ้าก็จะทำไมครับเราก็จะได้รับผลที่เราเองนะได้ กระทำไว้ทั้งหมดเหล่านี้นั้น เราได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือ นะครับเราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า นะที่มีต่อมนุษย์เราที่ได้ส่งผู้รับใช้ของพระองค์ เข้ามาผู้เผยพระวจนะเพื่อที่จะ ไม่เพียงแต่สัญญา แต่ยังได้ทรงทำไมครับได้ให้คำหนุนน้ำใจแก่อาสาด้วย นะครับ คำสัญญาเนี่ยเป็นคำสัญญาที่เป็นแบบมีเงื่อนไข นะทำไมต้องมีเงื่อนไขด้วยทั้งหมดเหล่านี้นั้นต้องพระเจ้าไม่ได้ นะครับบังคับมนุษย์แต่พระเจ้านั้นให้มนุษย์เลือก ในการที่จะ ตัดสินใจที่จะทำ พระเจ้าบอกว่าคนจะทำสิ่งนี้เราจะได้รับ นะถ้าเราเชื่อฟังเราจะได้รับพรถ้าเราไม่เชื่อฟังทอดทิ้งพระเจ้าเราก็จะได้รับผล นั้นก็คือการ ความทุกข์ยากลำบากนะการพิพากษาเหมือนอย่างที่พระเจ้าพูดกับอาดามกับฮาวา นะผลไม้นั้นนะถ้าเจ้ากินเมื่อไหร่นะเจ้าจะตายในวันนั้น ทั้งหมดเหล่านี้เพราะว่าพระเจ้านั้น สร้างมนุษย์ พระเจ้าไม่บังคับมนุษย์ให้มีเสรีภาพในการที่จะเลือกและก็ตัดสินใจ ทั้งหมดเหล่านี้และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นผมใช้คำว่าในบทเรียนอันนี้นั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น กับชีวิตของคริสเตียนของพวกเราล้วนแต่มาจากการที่เราเองทำไมครับ เลือก ที่จะทำ ผมใช้พูดคำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีพระพรหรือพระเพลิง นะครับ ความสำเร็จ ความล้มเหลว นะครับความก้าวหน้าในชีวิตและรวมทั้งความทำไมครับความผิดพลาดต่างๆล้วนแต่มาจากการที่มนุษย์ที่จะตัดสินใจที่จะเลือก ที่จะทำ และเก็บเกี่ยวผลนั้น เหมือนเราจะโทษพระเจ้าไม่ได้ ประการที่สองที่นำไปใช้เราได้เห็นในที่นี้ นั่นก็คือพระเจ้านั้น นะเป็นแหล่งเป็นจุดกำเนิด นะเป็นผู้ที่ช่วย ให้พวกเรา นะคริสเตียนทุกคนพบกับทำไมครับความสำเร็จความก้าวหน้าทุกอย่าง ที่เป็นผลพระพรที่ดีสำหรับชีวิตคริสเตียนของพวกเรา พี่น้องเราจะเลือก นะครับใคร นะ ที่จะ ขึ้นนั้นทั้งหมดนั้นเราจะเก็บเกี่ยวผลสิ่งนั้น ประการ หนึ่งจุดสอง ครับพระเจ้าส่งผู้รับใช้มาไม่เพียงแต่มีคำสัญญาแต่พระองค์ให้คำหนุนใจแก่อาสาด้วย นะครับในข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ดบอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงกล้าหาญอย่าให้มือของท่านอ่อนลงกิจการของท่าน จะได้รับบำเหน็จทำไม ผู้เผยวจนะจึงพูดกับอาสา เฉพาะกษัตริย์ที่เป็นผู้นำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในสถานการณ์ณเวลาขณะนั้น ใน อิสราเอล อาณาจักรฝ่ายเหนือ มีอะไรเกิดขึ้นครับ พระคัมภีร์บรรยายว่า ไม่มีพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ นะครับ ขอไข่ไม่มีปุโรหิตสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าขอควายไม่มีพระธรรมหมายถึงการเผยพระวจนะ งองูไม่มีสันติภาพหมายถึงมีความวุ่นวายเกิดขึ้น นะครับข้อจอจานไม่มีความเป็นเอกภาพคือมีการ แบ่งแยกทะเลาะ นะแตกแยกกันเราลองนึกภาพ ในนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาขณะนั้น ในอิสราเอลฝ่ายเหนือ ที่เกิดขึ้น นะแล้ว นะครับในฝ่ายใต้นะครับกษัตริย์อาสาที่ปกครองอยู่พระเจ้าในช่วงที่สถานการณ์รอบๆที่ไม่มีความมั่นคง ที่ทำไมครับวุ่นวายแตกแยกมีสงคราม นะครับ พระเจ้าได้หนุนใจ อาสา และคำพูดที่พระเจ้าได้พูดผ่านทางผู้เผยพระวจนะ นั่นก็คือแต่ท่านทั้งหลายจงกล้าหาญ อย่าให้มือของท่านอ่อนลงและกิจการของท่านที่ทำจะได้รับบำเหน็จหมายถึงว่าสิ่งความดีที่อาสาและประชาชนอิสยูดาห์ได้กระทำให้ทำต่อไป ให้ทำไมครับ ให้ทำมากขึ้น และพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะทำไมครับประทาน บำเหน็จหรือพระพรให้กับเรา นะครับ แล้วประการสิ่งที่เราได้เห็นคือความกล้าหาญในช่วงนั้น อาสาต้องการความกล้าหาญ กำลัง ที่อาสาจะได้นั่นก็คือจากพระเจ้านั่นเอง พี่น้อง ในสิ่งหนึ่งที่หนุนใจพวกเราที่เรานำไปใช้สิ่งที่ดีๆความตั้งใจที่ดีที่เราทำเพื่อพระเจ้า นะเหมือนอย่างอาสาที่กำจัดรูปเคารพ นะครับ นะ แล้วก็ ทำลายนะสิ่งที่เป็นรูปปั้นต่างๆที่ไม่ดีออกไป แสวงหาพระเจ้า นะ แล้ว ทำไมครับรื้อฟื้นพระศาสนานั้นเป็นสิ่งที่พึงควรกระทำให้ทำ เพราะพระเจ้าสัญญาไว้ว่าอย่าอ่อน ลง อย่าท้ออย่าถอย เพราะสิ่งที่เราทำนั้นเราจะได้รับพระพร ความดีที่เราได้ทำกับพระเจ้า นะ ที่เรารับใช้พระองค์แม้ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยพระเจ้าไม่เคยมอง ข้ามสิ่งที่เราทำพระเจ้าจะอวยพรเรา พระเจ้าจะประทานบำเหน็จให้กับพวกเรา และในสถานการณ์ที่ ในโลกที่วุ่นวายเต็มไปด้วยความปัญหา การแตกแยกการทะเลาะกัน เราต้องการกำลังความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้าและพระเจ้าทรงทำไมครับจะช่วยพวกเรา ข้อประการที่สองครับอาสาเชื่อฟังพระวจนะและรื้อฟื้นพระศาสนาอันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าในพระคัมภีร์ นะครับที่บันทึกอยู่กษัตริย์ที่มีการรื้อฟื้น พระศาสนา ฟื้นฟูพระศาสนาที่ สำคัญครั้งหนึ่งใน นะครับยูดาห์นั่นก็คือผ่านทางกษัตริย์ที่ชื่ออาสา นะครับ ท่านทำอะไรบ้างครับ สองจุดหนึ่ง กำจัดสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน นะครับ สองจุดสอง ซ่อมแซมแท่นบูชาของพระเจ้าที่ถูกทำลายลง สองจุดสาม ทรงรวบรวมผู้ลี้ภัยที่หนีมาจากฝ่ายเหนือ เพราะฝ่ายเหนือนั้นเกิดปัญหาวุ่นวายและทราบได้ยินว่าพระเจ้าอยู่กับยูดาห์ฝ่ายใต้คืออพยพหนีมาเขาก็รวบรวมคนเหล่านั้นให้ที่พักพิง สองจุดสี่ ทรงเรียกประชุมและถวายเครื่องบูชา นะ สองจุดห้า ทรงกระทำพันธสัญญาแสวงหาพระเจ้า เมื่อนั้นเขาจะประหารชีวิต สองจุดหก คือรื้อฟื้นเรื่องของการถวายทั้งหมดเหล่านี้เป็นการรื้อฟื้นเรื่องของ ความเชื่อ ของ การนมัสการ นะครับการถวายเครื่องบูชา ที่อิสราเอลมี และเคยมีแต่ได้สูญเสียไปพี่น้อง การนำไปใช้ครับเรา มีสิ่งใดบ้างที่เราเองจะต้องกำจัดซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนบาปหลายบาป โดยเฉพาะบาปบางอย่างเป็นความบาป นะแต่บาปบางอย่างพระเจ้าบอก และ เจาะจงเลยว่านี่เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนหรือน่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้า และอันหนึ่งนั้นก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การกราบไหว้รูปเคารพการเล่นคาถาวิชาคาถาอาคมต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรครับที่เป็นรูปเคารพอาจจะไม่ได้เป็นรูปปั้น แต่อาจจะเป็นรูปเคารพทางใจที่เรายก รัก เทิดทูน ให้เวลากับมันมากเข้ามาแทนที่พระเจ้าในชีวิตของพวกเรา เราต้องกำจัด รื้อถอนสิ่งนั้น อาสาทำอีกอย่างนึงคือรื้อแท่นซ่อมแท่นบูชาของพระเจ้าที่ทำไมครับ ที่อาจจะผุกร่อน นะสึกหลอทำไมเพราะถูกทอดทิ้งแท่นบูชานั้นเป็นภาพถึงความสัมพันธ์ของเราเองที่ต่อพระเจ้า พี่น้องความสัมพันธ์ของเราต้องการรื้อฟื้นซ่อมแซม หรือเปล่า เราให้เวลากับพระเจ้าในช่วงเวลาที่ที่ใช้คำว่า มีคุณค่าหรือเราให้เศษเวลานั้น ของเรากับพระเจ้าในการเฝ้าเดี่ยวหรือเปล่า เราจะต้องรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของเรา กับพระเจ้าคืนมานะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพร พระคำของพระองค์ นะครับประการที่สามครับข้อคิด อาสาพึ่งตนเองแทนพึ่งพระยาเวห์ในบทที่สิบหก ในบทที่สิบหกได้บันทึกถึงชีวิตของกษัตริย์ คนที่ ทำไมครับ เด่นดี นะครับ รื้อฟื้นพระศาสนา นะแล้วก็ทำสิ่งที่ดีหลายอย่างในชีวิตบั้นปลายของท่าน นะครับท่านพึ่ง ตนเองแทนพึ่งพระยาเวห์ปรากฏอยู่ในบทที่สิบหก มีอะไรบ้างครับใน สามจุดหนึ่ง ท่านพึ่งกำลังมนุษย์แทนพระเจ้า อยู่ในข้อที่สองถึงข้อที่หก คือพึ่งนะฮะทหารกษัตริย์ซีเรีย สามจุดสอง ครับเขาพึ่งแงเงินแทนพระเจ้าคือใช้เงิน เขาคิดว่าเงินนั้นสามารถที่จะช่วย ทำไมครับ ช่วย ในการที่จะ ทำไมครับ ให้ สินบนกับกษัตริย์เพื่อที่จะให้กษัตริย์ซีเรียมา ช่วยเหลือเขา สามจุดสาม เขาพึ่งหมอแทนพระเจ้า เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ กษัตริย์อาสาในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน ซึ่งเมื่อก่อนท่านเคย พึ่งพระเจ้า แต่เขากลับเปลี่ยนไป พึ่ง ตนเอง พึ่งเงิน พึ่งมนุษย์ และพึ่งหมอแทน ถ้ามาเปรียบเทียบนะครับกองทัพของอิสราเอลไม่ใหญ่กว่ากองทัพ ที่ทำไมครับอาสาต้องสู้รบในบท ที่สิบสี่ใช่ไหมครับ ที่สงครามที่เขาทำ ซึ่ง นะต่อสู้กับคนถึงทำไมครับ หนึ่งล้านคน นะแต่เขามีกำลังทหารเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นแต่ก็พระเจ้าก็ให้ชัยชนะแก่เขา ใช่ไหมครับ พี่น้องเรา พึ่งใครครับ ชีวิตของเราจะต้องสม่ำเสมอกับพระเจ้าเมื่อเราเอง มีชีวิตที่เชื่อวางใจพึ่งในพระเจ้า ในชีวิตของเราจะต้องทำไมครับต้องพึ่งพระเจ้าตลอด อย่าให้เราเริ่มต้นที่ดี และจบชีวิตลงที่ทำไมครับ ที่ไม่ดีและการพึ่งตนเอง นะพระเจ้าได้พูดผ่านทางผู้เผยว่าการกระทำอย่างนั้น อย่างโง่เขลา และผลที่ตามมา คือจะมีสุขสงครามเกิดขึ้นในชีวิตของกษัตริย์อาสา แทนที่เขาคิดว่าเขาจะทำและทำให้เกิดความสงบสุข ทำ โดยใช้พึ่งกำลังทหารของซีเรีย นะครับ กับตรงกันข้ามคือทำให้เขาเองต้องพบศึกสงครามมากขึ้น นะครับ และการกระทำที่พึ่งตนเองพระคัมภีร์ใช้คำว่า เป็นการกระทำอย่างโง่เขลา นะ และไม่เพียงเท่านั้น อาสาเองโกรธและจำคุกคนที่มาเตือนเขาคือผู้รับใช้ของพระเจ้า แล้วจบชีวิตในตอนท้ายข้อที่สิบบอกว่าเขาข่มเหงประชาชนบางคนในฐานะที่เป็นกษัตริย์เขาจะเป็นที่พึ่งกับประชาชน ช่วยเหลือประชาชน แต่ชีวิตบั้นปลายเขา กลับ ทำไมครับทำร้าย ลูกแกะของตนเอง เราไม่รู้อะไรที่เกิดขึ้นกับเขา นะครับขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์พระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณ และเป็นชีวิต